สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาครับมาครับมาดูนี่เป็นอีควอไลเซอร์นะเขาซ่อมตัวดำๆนี่ก่อนอะไรวะเนี่ย เอามาซ่อมตัวดำๆนี่ก่อนนะ ตัวขาวนี่มันซ่อมมันมันมีตัวอย่างแล้วนะครับนะ <laughs> อาการมันก็เสียงมันไม่ออกอะไรครับตัวดำตัวขาวที่เคยทำแล้วเคยทำในคลิปวิดีโอแล้วเดี๋ยวเอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวดูตัวดำเนี่ยโอ้ยนี่ครับน็อตมันก็ไม่มีนะครับ <laughs> เสียงไม่ออกนะครับลูกค้าบอกเสียงไม่ออกอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่านะครับนะเป็นยังไงนะครับ เปิดฝาออกมานะครับรู้สึกว่า ไอ ซี ไม่มีนะผมพิจารณาแล้ว ไอ ซี ไปไหนวะนะครับ อืม โอ้โห ครับ เออไกลๆนะครับแต่ผมคงจะต้องหา ไอ ซี ใส่นะพูดถึงนะ หรือว่ามันไม่มี ไอ ซี มาแต่แรกนะครับแต่ในส่วนนี้นะพวกแจ็ค L เอ็ก แอล อาร์ อะไรพวกนี้มัน <laughs> แจ็ค เอ็ก แอล อาร์ แกะออกมาก็เห็นฝุ่นเห็นอะไรเยอะแยะนะเพื่อนด้านหน้าด้วยนะครับเครื่องนี้ก็เป็นกรณีศึกษานะครับ ในเก็บไว้นานนะครับเครื่องนี้ก็อาจจะมีประวัติกับเจ้าของเครื่องนะครับอยากจะให้ผมซ่อมให้นะครับ ผมก็ <laughs> นะครับก็จะซ่อม นะครับเป็นงานเป็นงานนะเพื่อนโอ้ย ไอ ซี ก็ไม่มีเนี่ยทำไมเขาหยุดทำงานล่ะ โอ้ยนะครับ พวกนี้ก็คงต้องล้างวอลลุ่มนะปัดฝุ่นทำความสะอาดนะโอ้ยเช็ดอย่างดีหน่อยนะครับมันไม่ค่อยเลื่อนแล้วล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะนะครับฟังอยู่บ้านเพราะได้ปรับแต่งเสียงนะครับตัวนี้นะครับก็ในส่วนของวอลลุ่มนี่เปลี่ยนหมดเลยนะครับไม่ไหวแล้วล่ะมันเป็นสนิมอะไรขึ้นแล้วนะครับแต่วอลลุ่มสไลด์พวกนี้ก็ไม่แน่นะนี่นะ มันอาจจะใช้งานไม่ได้ในส่วนของที่ผมว่า เอ็ก แอล อาร์ ใช้งานแหม เนาะนะครับเห็นไหมสัญญาณ <laughs> เฮ้ยเอาแจ็ค เอ็ก แอล อาร์ ธรรมดามาเสียบไม่ทำงานนะครับตัวนี้ น่าจะทำไว้โกโก้ให้ผมสงสัยนะ เคสโกโก้คนโง่สงสัยเนี่ยตัวนี้ เอ็ก แอล อาร์ นี่ครับ Input Output โอ้สุดยอดเลยแต่ใช้งานไม่ได้หรอกการต่อแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานกับเครื่องเสียงทั่วไปไม่ได้นะครับแจ็ค แอล อาร์ ไม่ไม่ทั่วไปนะครับตอนนี้ สัญญาณ Input อะไรต่างๆแล้วต้องมาดูอ้าวไม่ได้บอกไว้ด้วยโอ้โหนี่ครับ แม่ใช้ไม่ได้หรอกนะครับต่อแบบนี้นะพูดถึงนะครับ โอ้โห อืมเนาะ <laughs> มันมันต้องต่อสายต่างหากนะครับอ่าขากาวนะครับขาสามอะไรเนี่ยขาอะไรของเขาเนี่ยไม่รู้หรอกนะครับแต่คงไม่ได้ใช้นะครับคงจะต้องใช้ อาร์ ซี เอ นะเพื่อนนะ ตัวนี้ก็ปัดฝุ่นทำความสะอาด เฮ้ยผมยังคาใจ ซี หายนี่เว้ย มัน <laughs> นะครับนะเอาเดี๋ยวผมจัดไปก่อนนะครับเดี๋ยวรื้อตัวนี้ออกมานะครับนะรื้อออกมารื้อออกมารื้อออกมาแล้วปัดฝุ่นทำความสะอาดเป่าฝุ่นก่อนนะครับเพื่อนครับ นะครับพอแกะออกมานะครับเพื่อนๆผมเห็นเป็นแบบนี้นะครับ โอ้นะครับตัวนี้ยังมี ไอ ซี อยู่นะครับตัวนี้ ไอ ซี หายนะครับนะ ซี หาย อ่าทีนี้เราก็ปัดฝุ่นพวกนี้ให้สะอาดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาเปลี่ยนอะไรหรือว่ามาทำความสะอาดอะไรก่อนก่อนปัดฝุ่นในเวลาปัดฝุ่นฝุ่นก็จะเข้ามาเหมือนเดิมมันนะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนนี้ก็คือในส่วนของวอลลุ่มนะครับตัวนี้ โอ้มันเป็นสนิมแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพวกนี้มันมีปัญหาส่วนมากก็จะ แหม ก็ล้างเอานะครับนะ มันไม่ค่อยมีเปลี่ยนหรอกพวกสไลด์เนี่ย แต่ก็คงจะไม่เท่าไหร่นักนะครับ การเสียหายนะ ในส่วนของ ตัวนี้มีไฟนะครับ เดี๋ยวถ้าเสียบปลั๊กนะครับ ถ้าเสียบปลั๊กจะมีไฟขึ้นนะครับ ถ้ามีไฟมันจะเป็นจุดๆจ้าดด้วยเด้อตัวนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็คงจะต้องตัดไฟตัวนี้ทิ้งไปนะตัดออกเลยนะ นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะนะครับ แล้วปัดฝุ่นทำความสะอาดออกเอา ปัดพวกนี้ออกนะครับ ให้มันไม่ค่อยมีฝุ่น แล้วเราก็ ดำเนินการในส่วนของวอลลุ่มอะไรต่อไปนะครับ ในการปฏิบัติงานเป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะ ปัดฝุ่นทำความสะอาดด้วยนะครับ เป่าฝุ่นออกไงคุบทีบเลยนะเพื่อนครับ ฉีดน้ำยาล้างได้นะครับ ในส่วนของสวิตช์ power นะครับนะ เห็นไหมครับ สะอาด ปัดฝุ่นออกแล้วมันก็จะดูดีนะครับที่นี่สะอาดนะครับ เพื่อนต่อไป แถวนี้นะครับ ถ้าฝุ่นมันเยอะหน่อยก็ปัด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 แล้วก็ปัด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  เอาเอาเป็นว่าปัดฝุ่นทำความสะอาดล้างวงจร แล้วก็เปลี่ยนวอล ทีนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราใช้แปรงปัดฝุ่นทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เข้าสู่กระบวนการล้างวอลลุ่ม นี่เอาสำลีมาแบบนี้นะครับ นี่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 นะครับ แล้วทีนี้เราก็หาไขควงมาสักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอามาหมุนรวยๆเข้า การทูบมือนั่นแหละ การทูบนี่ก็ได้ เห็นไหมได้ก้านสำลีมาหนึ่งอัน เอาไอ้นี่แหละไอโซนงโซแนกอะไรเนี่ยปูเอานะครับนะ เลื่อนวอลลุ่มมาทางเดียวกันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เราก็ล้างนะครับนะ เช็ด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  เช็ดทุกตัวเลย ทีนี้เราก็เช็ดก็ล้างอะไรออกตามที่เรา แบบว่าเห็นว่ามันคักนะครับ เพื่อนๆนะ เอาเช็ดขี้ฝุ่นขี้อะไรออกหน่อยอะไรก็ว่ากันไป ครับ เอาจนคักใจว่ามันสะอาดแล้วนะครับ ก็ทำทั้งสองข้างเลยนะครับเพื่อนๆทำทั้งสองข้างเลย เห็นไหมเห็นไหมนะครับ แบบนี้นะ นี่นี่ก็คือการล้างวอลลุ่มแบบสไลด์ สไตล์ช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเห็นไหมโอ้ยสะอาดจริงๆเลยเว้ย ทำไมมันสะอาดดีอย่างนี้เนี่ย เห็นไหมครับ โอ้คักหลาย โอ้นะครับนะทำสองข้างนะ ทีนี้โอ้ยมันต้องหาสีมาใส่ด้วยนะนี่ ตัวนี้ทำไง ตัวนี้ก็ เดี๋ยวต้องล้างสวิตช์นี้ด้วยนะครับเปลี่ยน volume ล้างสวิตช์นี้ด้วย ในส่วนของสวิตช์นะครับเพื่อนๆก่อนที่จะทำการ ใส่ในส่วนของเจ้า volume ก็อย่าลืมล้างสวิตช์นี้ด้วยนะครับ นี่นะ เพราะว่าสวิตช์พวกนี้จะเป็นตัวเลือกว่าสัญญาณเข้า ในส่วนของ Input นะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองอะไรพวกนี้นะ แล้วก็รวมไปถึงบายพาสอะไรพวกนี้ การใช้งานไม่ใช้งาน Equalizer ตัวนี้นะครับ อย่าลืมแกะออกมาแล้วล้างทำความสะอาดด้วยนะครับ จะได้คักๆนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีแค่นี้แหละอย่าลืมล้างสวิตช์ถ้าฉีดน้ำยาเข้าไปเลยมันหายได้ก็โอเคแต่ถ้ามัน ฉีดเข้าไปแล้วกลัวว่ามันจะไม่ค่อยดีก็แกะออกมานะครับแล้วก็ทำการล้างนะครับ ขูดทำความสะอาดหน้าสัมผัสหน่อยนะสวิตช์เนี้ยนะครับ นะครับ เพื่อนคนใดยังไม่เคยเห็นวิธีการแกะนะลองลองดันดันสปริงมาด้านหน้าหน่อยนึง ครับนะ เอาตัวนี้ออก ครับ แล้วก็เอาออกมานะครับ ระวังมันฟงดองนะครับนะ <laughs> ไอ้ตรงไอ้ตรงนี้ฟงดังเลยโอ้ยหายากเลยครับโอเคครับทีนี้เราก็ เอาอะไรไปเขี่ยๆหน้าสัมผัสหน่อยพวกกระดาษทรายก็ได้อะไรก็ได้ นะครับไปเขี่ยๆทำความสะอาดแล้วก็ฉีดน้ำยาใส่เข้าไปแล้วก็ประกอบเข้าไปนั่นแหละนะครับแกะออกมายังไงก็ใส่เข้าไปงั้นละ ในส่วนของสวิตช์นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ประกอบเข้ามานะครับ เครื่องนี้ทำอะไรบ้างเปลี่ยน ไอ ซี เปลี่ยน ไอ ซี เปลี่ยน volume สองตัวล้างสวิตช์ล้าง volume พวกนี้อ่านะครับนะ ตัวนี้ก็เร่งเสียงได้ เปิด Equalizer ปรับได้ ปรับได้ ลดเสียงได้เร่งเสียงได้ แต่ว่าการลดเสียงไม่ใช่ว่าลดจนหมดนะอันนี้คือไม่ใช้ Equalizer คือผ่านเลยสัญญาณเข้ามาผ่านออกไปนี่ปึ๊บน่าเห็นไหมเดี๋ยวมาลองข้างนี้ต่อ เห็นไหมเห็นไหมโอ้เร่งมาเยอะเกิน แน่เห็นไหม นี่บายพาส เอ บี สัญญาณเข้าก็แล้วแต่ อาใช้งานได้นะครับ เพลงจบสัก โอเคเลย เป็นไงครับเพื่อนๆ ก็สามารถที่จะซ่อมได้ดำเนินการได้ แต่ว่าของเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้ซ่อมหรอก เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นเป็นอุปกรณ์เฉพาะนะครับ เฉพาะอะไรอ่ะ เฉพาะคนที่ชอบถึงจะมีได้นะ ในส่วนของ Equalizer นะครับ ชอบฟังเครื่องเสียงชอบแต่งเสียงนะครับ เออ นะครับ รุ่นนี้นะ นะครับ เพื่อนๆครับ ก็เป็น อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับด้านเสียงและมีอุปกรณ์พวกนี้ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเก็บความทรงจำนะครับ ถึงได้เอามาซ่อมนะเพื่อนนะ <laughs> เพราะว่ากว่าจะซื้อมาได้นะครับ แต่ก่อนนี้กว่าจะหามาได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะไอ้ตัวนี้นะ โอเค ปิดฝาอะไรต่างๆเข้าก็โอเคแล้วนะครับ เป่าฝุ่นเบาแล้วอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อความสวยงาม ตัวนี้มันเป็น ความรู้สึกความทรงจำของเจ้าของเครื่องเขานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็คงจะต้องลาจากไปนะครับเพื่อนๆ อืมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดแล้วปัดฝุ่นอะไรก็เรียบร้อยแล้วล่ะ รุ่น อี สี่พัน อะไรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม